สมใจ วันนี้วันเกิดใครนะ วันนี้วันเกิดใครนะ สมใจ สมใจ วันนี้วันเกิดใครนะ เฮ้ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ไหนจะไปไหน
คนช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday นะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday ค่ะ1 ขวบแล้ว
1 ขวบแล้วครับ
สมใจจะแบ่งหรือว่าจะกินคนเดียว ตอบ กินคนเดียวเหรอ โอเคปะ
เนียนอย่า
โอเคเย็นมากเลยอะ
อ้าว อ้าว
จบแล้ว แป๊บนึง High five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  down โอเคนะ รอ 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 Eat Eat กินได้ค่ะ Enjoy ค่ะ
ปาดหน้าเค้กหมดแล้วจ้า
Enjoy ค่ะ เท่าไหร่
เหลืองตาเหลือกตาเหลือกตื่นเต้นตื่นเต้น
น่าสงสาร อย่าบอกนะกินคนเดียวหมด
ไม่เหลือแม่
จริงเหรอ
กินเยอะอ่ะแบ่งเอากินบ้างดิ แบ่งเรากินมั่งดิ ไม่แบ่งเลยอ่ะ
คนเดียวเลยนะเนี่ยเขาไม่อ้วก แต่ว่าจะอ้วกมั้ย
โยนอย่าเพิ่งคุยกับสมใจ
แล้วก็คือแล้วก็ถ่ายไว้ก่อนแล้วก็ฝาก
สมใจกินอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ให้สมใจพูดว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ขอกินกัน ขอกินกัน
โอเคนะ ช่วยกันทำงานทำมาหากินลูก
สมใจไม่ต้องรีบโอ้มึงกินเข้าไปชิ้นเดียวคำเดียวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเอ้ยเอ๊ะออกแน่มึง
มา
ค่อยๆสมใจ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ต้องพูดด้วย พูดว่าอะไรพูดว่า ขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์สมใจด้วยนะเค้กหายเค้กสมใจหายที่ไหนพี่แม่ครับขอเค้กหน่อยครับแม่ครับ แม่ครับ สมใจขอเค้กหน่อยครับ